ค้าขายกับพวกนักท่องเที่ยวทำมาหากินกับพวกนักท่องเที่ยว
หนึ่งในข้อสันนิษฐานสำคัญ อันเป็นที่มาของชื่อบ้านนามเมืองท่าเตียนนั้น เชื่อกันว่าชุมชนท่าเตียนแห่งนี้ ถือกำเนิดในสมัยกรุงธนบุรี โดยมีชาวยวนอพยพย้ายครัวจำนวนหนึ่ง ซึ่งหนีภัยไฟสงครามกบฏจากเมืองเว้ เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์จึงโปรดให้คนยวนเหล่านี้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่นอกกำแพงพระนคร ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่บริเวณท่าเตียนไปจนถึงพาหุรัตน์โดยภูมิทัศน์ในบริเวณนี้มีความคล้ายคลึงกับเมืองฮาเตียนในประเทศเวียดนาม ชาวยวนจึงเรียกบริเวณที่อยู่อาศัยในแผ่นดินสยามแห่งนี้ว่า ฮาเตียน เพื่อคลายความคิดถึงถิ่นฐานที่เคยพำนักพักอาศัย และต่อมาคนไทยก็เรียกชื่อเพี้ยนไป จากฮาเตียน กลายเป็นการออกเสียงสำเนียงแบบไทยๆว่า ท่าเตียน ดังเช่นที่เรียกขานกันอยู่ทุกวันนี้
สมัยอยุธยาเนี่ยมีหม่อมพิมเสนนะครับได้ล่องเรือมาแล้วก็แต่งนิราศเขียนระบุที่ตั้งตรงนี้ว่าบางจีนเพราะฉะนั้นจีนกับยวนเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันเมื่อรัชกาลที่หนึ่งต้องการที่สร้างวังให้ชาวจีนเนี่ยย้ายไปอยู่ย่านที่เรียกว่าสำเพ็งในปัจจุบันตามพระราชพงศาวดารเนี่ยก็มีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนยวนหรือว่าคนเวียดนามเนี่ยยังอาศัยอยู่ในบริเวณนี้อยู่นะครับแต่เขาย้ายไปเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ทราบเลยอย่างไรก็ตามใกล้ๆกับบริเวณท่าเตียนเนี่ยตรงบริเวณบ้านหม้อเนี่ยนะครับก็มีมีวัดยวนวัดหนึ่งตั้งอยู่อย่างน้อยตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้วก็คือวัดทิพวารีวิหารหรือว่าวัดกามโลยีในภาษายวนนะครับก็เป็นวัดยวนเก่าแก่ก็อาจจะสืบไปได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวพันกับคนยวนในประเทศไทยโดยเฉพาะที่เคยอยู่ที่ท่าเตียนนี้ซึ่งสันนิษฐานว่าเดิมเรียกว่าย่านฮาเตียนแล้วก็คนไทยเนี่ยอาจจะแผลงพูดไม่ชัดก็ฮาเตียนฮาเตียนกลายเป็นท่าเตียนไปนะครับเนื่องจากอยู่บริเวณเป็นท่าเรือด้วยแล้วก็เรียกตัวเองว่าพวกฮาเตียนด้วยนะครับ
ปมปริศนาเรื่องที่มาของชื่อท่าเตียนซึ่งถูกเรียกเพี้ยนมาจากเมืองฮาเตียนยังคงวนเวียนอยู่คู่กับถิ่นฐานบ้านเมืองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้จนกลายเป็นตำนานที่มีชีวิตยืนยาวเหนือกาลเวลามานานนับร้อยปี แต่วิถีชีวิตของชาวยวนที่เดินทางจากเมืองฮาเตียนมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ยังท่าเตียนแห่งนี้กลับถูกสายธารแห่งกาลเวลาโถมซัดกระจัดกระจายจนสิ้นชาติกลืนพันธุ์และรวมกันเป็นคนชาติไทยไปจนแทบหมดสิ้นแล้ว บริเวณตลาดท่าเตียนในยุคโบราณก่อนการถือกำเนิดเกิดขึ้นของย่านการค้ามหาสถานแห่งนี้เมื่อกว่า สองร้อย ปีที่แล้วเคยเป็นถิ่นฐานบ้านวังของกรมหมื่นสุรินทร์รักษ์พระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่หนึ่งซึ่งไพร่ฟ้าประชาชนมักเรียกกันติดปากว่าวังท่าเตียน วังซึ่งมีความหลังฝังไว้อยู่ในพระราชพงศาวดารที่จารจารึกบันทึกเอาไว้ว่าณที่แห่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปมปริศนาเรื่องที่มาของชื่อท่าเตียน เงื่อนงำที่ถูกระบุไว้อยู่ในตำนานตรงเหตุการณ์ที่บ้านเมืองถูกเพลิงอัคคีเผาผลาญพื้นที่จนวอดวายป่นปี้และมีสภาพโล่งเตียนไปเป็นเหตุผล ให้ผู้คนบนแผ่นดินแถบถิ่นนี้ขนานนามให้ว่าท่าเตียน นี่คือที่มาของชื่อบ้านนามเมืองที่เลื่องลือกันว่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด
จากหลักฐานโบราณที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่สี่ระบุว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่โรงของพระองค์เจ้ามหาหงส์ในกรมหมื่นสุรินทรรักษ์เพลิงไหม้ร้อนแรงนักคนเข้าตัดถ่างก็ไม่ได้ ไฟไหม้เรือนหม่อมเจ้าในกรมหมื่นสุรินทรรักษ์ยี่สิบแปดหลัง โรงพระองค์เจ้ามหาหงส์สามหลัง เรือนสิบสามหลัง เรือนข้าราชการและราษฎรสี่สิบสี่หลัง ศาลาวัดสองหลังครึ่งโรงงานของในหลวงเก้าโรงประตูท่าช้างล่างหนึ่งตัวไม้ในโรงเรือนที่จะใช้สร้างวังและพระอารามหลวงกว่าร้อยต้น อัคคีภัยครั้งยิ่งใหญ่ในครานั้นเผาผลาญแผ่นดินกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างไกลไพศาลจนเป็นเหตุให้ถิ่นฐานย่านนั้นกลายเป็นที่ราบเลี่ยนเตียนโล่งจนคนทั่วไปใช้เป็นที่หมายเรียกลักษณะเด่นของบริเวณนี้ว่า ท่าเตียน นี่คืออีกหนึ่งในตำนานแห่งปมปริศนาที่มาของชื่อท่าเตียน ภูมินามของบ้านเมือง อันเลื่องลือระบือไกล ไปทั่วพระนครอมรรัตนโกสินทร์